สวัสดีครับพี่น้อง พบกับช่องบ่าวตุ้ยลำเพลิน OFFiCIAL ครับ นี่ครับพี่น้อง ยามมื้อเช้าเนาะ บ่าวตุ้ยกับเก็บของเก็บหยังเรียบร้อยแล้ว ก็ผ่านมาบ้านน้อง อ่ะ ไหนๆก็ไหนๆก็มาแวะเบิ่งทักทายเพิ่นกันครับพี่น้อง เพราะว่าแขกเพิ่นแขกหลายครับ บ่าวตุ้ยเกรงใจ กลับเลยบ่ กลับตอนไหน สักหน่อยนี่บ่
จอดบ่ได้ รถแห่กันเดี๋ยว
มาหาวาด มาหาลูกสาว
เอามาถ่ายรูปกันรถไปนะ รถนะ เอาถ่ายนะ มาตั้งเที่ย เดี๋ยวจะไปถ่ายอยู่กรุงเทพฯดอก เห็นมันปะล่ะ
นี่ครับพี่น้อง เอ้า ทีมออนซอนเนาะตัวนี้เนาะ ออนซอนอีสานนี่ครับพี่น้อง เอ้า สุดยอดเลยครับ ฮักแพง เอา ตื่นไปทักทายมา แขกหลายพี่น้อง มาตื่นครับ แขกคนหลาย ครับ เดี๋ยวจะไปหาลูกวาดพี่น้อง บริเวณทางข้างครับพี่น้อง โอ้ย น้องสุดยอด บ่าวโทน คิดฮอดเด้อ
มาแล่นแก้เลย แล่นผิดรอบ แล่นผิดทางมื้อนั้น
ข่อยไปหาไอ้วาดแล้ว สวัสดีครับ ไปหาวาสนามาเหมือนกัน
มาแล่นอ้อมเฮือนแก้ แก้ แก้
เพิ่นตื่น มันคนหลาย เพิ่นตื่น
วนผิดรอบ
เขาเจ้าว่านั่น
แม่นครับ
เอารอบหน้าเขาสิมาแก้ไหม
ต้องวนตามเข็มนาฬิกา
แม่นบ่ อันนี้เจ้าเว้าเองเนาะ
ต้องแก้แล้วนี่
เดี๋ยวรอบหน้าคนจะบ่หลาย เขาจะมาหาเด้อ ศรีสะเกษอีก 1,000 กว่างานพุ่น อันนี้ครับพี่น้อง เอา บ่าวโทนไว้ผมมาแล่นใหม่ ผมไปผมมาแล่นใหม่ครับ สวัสดีครับพ่อลุง สวัสดีครับแม่หน่อยเนี่ย บ่เป็นหยังครับ มาถ่ายวาสนา
โอ้ย มันเจ้านี่ทีเด็ดมันโมเจ้ายางลุยน้ำ
โอ้ย มาสั่งมา เดี๋ยวแล้วล่ะ รอบหน้าก็ได้ดอก อีก 1,000 กว่างานโห ศรีสะเกษนะ สิมาแล่นแก้ใหม่อยู่ นี่ครับพี่น้อง เอานี่ กีฬาครับ นี่แขกไปได้มาออนซอนอีสานเนาะ สุดยอดแล้ว อย่าไปรบกวนเพิ่นพี่น้อง นี่ครับ สวัสดีครับ จะกลับแล้วบ่ จะกลับแล้วบ่
จ้า รถมารอแล้ว
สุดยอดเลยครับเนี่ย อ๋อ เดี๋ยวผมจะไปกวนเพิ่นครับ คนมันหลาย เดี๋ยวผมมาถ่ายน้องวาสนาแล้วผมก็สิกลับดอก นี่ครับพี่น้อง บ่าวตุ้ยมาถ่ายบริเวณทางหลังให้เบิ่งนี่ แม่วาน สวัสดีครับ คิดฮอดเด้อ
คิดฮอด อ้วนขึ้นเนาะ
ครับ
อ้วนขึ้น
มาหาวาสนาก็ไปดอก
เสื้องามแท้
เอาเอฟ เพิ่นเฮ็ดมาอัน 25 ตัวดอก บ่แม่นผมดอก เขาเจ้าเฮ็ดมา
เจ้าอ้วนขึ้นเด้อ เจ้าลด
มานี่ มาหาข่อยได้จักหน่อย ไผอ้วนขึ้นแม่
เจ้า เจ้าอ้วนขึ้น
บ่
เจ้าต้องลดลงเด้อ
เอาคือว่า
อย่าให้มันอ้วนแฮง
ห่วย บ่ว่าแล้ว
เพราะอ้วนขึ้นมันสิเบิ่งตุลุ
คิดฮอดเด้อ เมื่อยบ่
คิดฮอด ข่อยไปเบิ่งเจ้าอยู่หน้าฮ้านอยู่
เมื่อยบ่
เมื่อยอยู่ค่ะ
บ่เมื่อยดอก เมื่อยกับพี่น้องมาหา
เมื่อยกับม่วน
แม่น พี่น้องมาหากับม่วนก็สุดยอดแล้ว บ่อยากไปกวนเพิ่น เพราะว่าข่อยมาถ่ายวาสนาซื่อดอก
ค่ะ
เพิ่นตื่น
อ๋อ
ตื่น
คนหลาย
คนหลายในเสียงนั่นเสียงนี้เนาะ
ค่ะ
นี่
รถทัวร์เพิ่นเมือ
พอทีมออนซอนอีสาน สุดยอดนี่เขาเจ้า เดี๋ยวมื้อเปิดฤดูกาล ปิดฤดูกาลเขาเจ้ามาตลอด กินข้าวกินน้ำแล้วบ่ล่ะ เมื่อคืนนี่เบิ่งหมอลำบ่
เฝ้าเฮือน
มันบ่มีไผเลยบ่
มา
มันมีไผอยู่เลยติ
มีอยู่สามคน บัดนี้ถ้าเฮาไปเฮือนมัน รถมันผ่านนะ
ฮอดแสนไป ฮอดแสนไป
โอ้ย เว้าบาปกัน
บ่าวโทนไว้ข่อยมาแล่นแก้ใหม่ว่าซะ
เจ้าแล่นอ้อมผิด
เนี่ย คือว่า
อีหลี
เอาทางนี้มันบ่แม่น
เพราะว่าตอนเจ้าแล่นอ้อมผิดบัดนี้
<laughs>
แต่อ้อมผิดข้าง
เอาคือว่าจั่งซั่น
เจ้าต้องได้แล่นอ้อม
แล่นทวนเข็มนาฬิกา
แม่น
เดี๋ยวยังศรีสะเกษหลายงานดอก เดี๋ยวสิมาแก้ใหม่
มาแก้ มาแก้เจ้า
จ้า จ้า <laughs> นี่ครับพี่น้อง เอ้า บ่าวตุ้ยบ่อยากไปกวนเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นให้มาแล่นใหม่พะนะ แม่นบ่พี่น้อง พี่น้องคอมเมนต์มาดู ผมต้องมาแล่นใหม่ติ ผมต้องแล่นทั้งเข็มนาฬิกา ต้องแล่นทั้งพุ่นติ โอ้ งามๆ พี่น้อง บ้านอีหล่างาม เอาแล่นก็แล่นตัวเท่านั้นตัว แล่นก็สิแล่นตัว <laughs> ให้แล่นก็สิแล่นละ บ่ยากดอก แล่นอ้อมเฮือนอีหล่า บ่มีปัญหา บ่ใช่ปัญหาดอก บ่ซีเรียส เต็มใจแล่นต่างหาก นี่ ไกลดอก มื้อนี้เดินทางบ่ไกลพี่น้อง 40 กิโลเนาะ วาสนาก็สิเจอบ่ล่ะ ผมเห็นแล้วครับ มีคนหลาย เพิ่นตื่น ตื่น ตื่น เดี๋ยวผมสิไปย่างเลาะเบิ่งครับ จะอยู่ทางไหนล่ะ ผมเห็น ผมเจอหลายแล้ว งัวหลายฝูงเติบ เดี๋ยวผมสิย่างไปเบิ่งว่าสิเป็นจั่งใด สิพ้อเพิ่นบ่วาสนา เพราะว่า <coughs> แม่วรรณก็บอกอยู่ว่าเพิ่นตื่น จักเพิ่นไปผูกอยู่ไส เดี๋ยวบ่าวตุ้ยสิไปย่างเลาะหาเพิ่นเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ ผมก็เข้าใจอยู่สัญชาตญาณงัว คนหลายคนหยัง เพิ่นสิตื่น แม่ สวัสดีครับแม่ สวัสดีครับ เฮาสิไปเดินทางไปไสมื้อนี้
อบต. หัวช้าง
จักโล
ประมาณ 50 นี่ล่ะ
เออ เดี๋ยวข่อยสิไปให้ข่อยย่างเลาะหาวาสนากันเด้อ จักหน่อยเด้อ อันน่ะสตาร์ทรถถ่าเนาะนี่นะ ข่อยบ่อยากไปกวนเพิ่น คนมันหลายหั่น เดี๋ยวข่อยสิไปย่างเลาะหา นี่ครับพี่น้อง สวยสวยสวยงามพี่น้อง ย่างไปถามอันแม่วรรณแล้ว ว่าคนมันตื่นคนหลาย ลืมถามเพิ่นว่าอยู่ทางใด เดี๋ยวผมสิย่างไปฟังทางพุ้นก่อนพุ้นล่ะ ว่าสิเป็นจั่งใด ว่าสิพ้อบ่เนาะ นี่ครับ <coughs> โอ้ ไปอบอุ่นพี่น้อง เป็นตาดีใจนำอีหลายดอก อบอุ่นหลาย ดีใจหลาย ดีใจนำ เดี๋ยวย่างไปรอทางหลังพุ้นล่ะ ว่าสิเป็นจั่งใด เนาะ บ่ทั้งหน้ากับทั้งหลังเด้อ ถ้าผมเห็นผมจำได้แล้วปั๊บเลยแหละ นี่ครับพี่น้อง เอาคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้พี่น้อง คลิปหน้าจั่งพ้อกันใหม่ครับ เบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องบ่าวตุ้ยลำเพลิน Official ครับ เดี๋ยวบ่าวตุ้ยสิไปตามหาวาสนาเนาะ คิดฮอดเพิ่นอยู่ เอาอย่าลืมให้กำลังใจกันเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้อุทุมพรพิสัยพี่น้อง เดี๋ยวบ่าวตุ้ยสิไปตามหาน้องวาดกันครับ เอาไปกันครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ